วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ ถังฉีดน้ำนะครับ โทเทิ่ลนะครับ
โตโต้
เป็นกระบอกฉีดน้ำโทเทิ่ลขนาด 5 ลิตรนะครับผม
5 ลิตร
เดี๋ยวจะมาดูภายในนะครับมีอะไรบ้าง อ่ะ
ตอนไหนก็จะมี
ยกออกมาเลยครับผม โทเทิ่ลนะครับ
ตัวถัง
นี่ตัวถังออกมาเลยนะครับผมลักษณะ 5 ลิตร ถังก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมนี่จะเป็นกระบอกฉีดสเตนเลสนะครับ
ที่
เหล็กไม่ได้หนามากนะครับแต่ก็น่าจะใช้งานได้
ดีพอสมควร
ใช้ดีนะครับผมอ่ะ มีคู่มือนะครับ
นี่คือมือ
มีสายสะพายนะครับผมแค่นั้นใช่ไหม
สายสะพายนะครับ แล้ว
โอเค
นี้นะ
เดี๋ยวลองประกอบกันดูเลย
เดี๋ยวลองประกอบกันดูเลย
ใช่เลยถังไม่ได้ใหญ่มากครับไซส์นี้นะครับผมตรงนี้มีช่องสะพายนะครับผมมีปั๊มลม มีวาล์วเอาไว้สำหรับปล่อยแรงดันมุมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบกันดูนะครับผม
ระวังซีลตรงนี้มันหลุดด้วยนะครับ โอริงเนี่ย ระวังโอริงตัวนี้มันหลุดด้วยนะครับ
มันจะมียางกันซึมโอลิงตรงนั้นด้วยนะฮะ
ครับเป็นยางกันซึมนะครับ ก็ต่อให้ตรง
ต่อเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ
ต่อให้ตรง ต่อให้ตรงแบบนี้ ต่อให้ตรงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้แน่น แบบนี้
ขันได้เลย
ฟืบ ทำไมไม่เข้า
คู่มือก็ไม่ต้องอ่านมากนะครับผมคู่มือ อย่างนั้น ขันให้แน่น ล็อกเลย
เดี๋ยว
ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมสำหรับในสวนหย่อมใน สวนหญ้าเล็กๆนะครับผมก็น่าจะใช้งานได้สะดวกนะครับมีสายสะพายมาให้ด้วยนะฮะสำหรับเกี่ยวสองข้างนะครับตรงนี้จะเป็น หูเกี่ยวสำหรับสายสะพายนะครับผม นี่ยี่ห้ออะไรนะโทเทล
โทโท
โทโทนะครับผมยี่ห้อโทโท โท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 อภิโทอภิถัง
เสร็จแล้วเราก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาจะเก็บก็ ปึ๊ดแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำกันดูเลยนะครับ
ต้อง ว่าตรงนี้สำหรับล็อกแล้วก็เป็นหูหิ้วได้นะครับปลดล็อกคือแกรกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผมเพราะข้างล่างมันจะเป็นหลักสองข้างนะฮะ
ครับ แล้ว แบบนี้ เทียบไป
อันนี้จะเป็นปั๊มนะครับผม
อ๋อตัวนี้เหมือนที่ใช้กับ ใน ไม่ได้ใช้กับอะไรนะ ตรงนี้มันจะเป็นโอริงนะครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย มา
ก็เลื่อนกลับ
ปั๊มเปิดได้นะ
เอาไปเลย
เปิดน้ำแล้วนะ
ไปเลยไปเลย แรงๆเลยไปสุดเลย
เอาแค่ครึ่งถังพอ ตัวนี้จะเป็นใหญ่จริงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เป็นขนาด5ลิตรนะครับข้างๆก็จะมีระดับน้ำ แจ้งด้วยนะครับว่า5ลิตรนะครับผม
เหมือน
ข้างในมันจะเป็นปั๊มนะฮะ
ข้างในมันจะเป็นปั๊มแบบลูกสูบนะครับเป็นแบบลูกชัก
เป็นลูกชักนะครับผมคล้ายๆกับปั๊มที่เขาเป่าลูกโป่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็หนักแน่นมั่นคงนะครับผมทำจาก
มันคงพลาสติก
โอ้วัสดุอย่างดีนะ
PE
PE อย่างดีนะลองเป่าลมดูสินี่ลองเป่าอย่างนี้ดู อ๋อมันจะเป็นวาล์วข้างล่างนี้นะฮะนี่เราเติมน้ำไปครึ่งถังแล้วใช่ไหม
ครับเป็น
โอเคหมุนเลย
เติมน้ำไปครึ่งถังแล้ว อุ้ย
ขันให้แน่นนะ
กันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวถ้าฉีดยาแล้วก็มัน รั่วนะครับ
หมุนให้แน่นนะครับผมปั๊มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
4 7
12
2อุ้ยนั่นแหละ
13
โอเค แค่นี้พอ
ล็อกเลย หมุนล็อกแกรก
มันล็อกแบบไหนอ่ะอ๋อนี่
โอเคล็อกด้วยนะฮะ ล็อกเพื่อที่จะหิ้วแล้วมันไม่ดึงขึ้นมาใช่ไหมในลองดูก่อน
ใช่
ถ้าไม่ล็อกเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้ากดลงไปปุ๊บ เราก็ล็อก แกรก น่าจะแค่นี้แหละ
นะ
แค่นี้แหละนี่ก็หิ้วยกได้เลยนะครับผม
ยกได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง
เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ
อุ้ย คนดีอยู่นะ
ไหน ลองกดดูสิ
ฟืด
ดูหัวมันก่อน เอากดเลย อ๋อมันก็จะเป็นฝอยใช่ไหม
ปรับหัวได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว
ลองปรับหัวดูก่อน
อุ้ย เดี๋ยวช่วยถือหน่อย
ปรับกดให้หมุน
อุ้ย
อ๋อ น้ำพุ่งนี่ก็ระยะประมาณสัก
อุ้ยไกลมากเลย
2-3 เมตร ได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ปรับเป็นละเอียดปรับเป็นฝอย
ฉีดกันนี่กัน เดี๋ยวลองฉีดดูนะครับว่ามันไกลแค่ไหน
โอ้น้ำพุ่งไปไกลมาก
สงสัยว่าถ้าแรงดันยิ่งเยอะมันจะ ยิ่งไกลไหม
ยิ่งไกลใช่ไหม
อยากลองดูอ่ะ
เรา ก็เอามาตอนนี้เอาไปสำหรับฉีดพ่นแอลกอฮอล์ได้ใช่ไหมฮะ
พ่นแอลกอฮอล์ได้ครับ
ตอนนี้มันสามารถที่จะกดปุ๊บแล้วก็ดันไปข้างหน้าเพื่อจะล็อกได้นะครับนี่น้ำมันก็จะพุ่งมา
อ๋อ เพิ่งรู้
นี่เป็นละออยเป็นฝอยแบบนี้นะครับ
เป็นละออยฝอยแบบนี้
เป็นละอองเอาปั๊บไปเลยปั๊บกลับเข้าไปเลย
แบบ
จับเข้าจับเข้า
อ๋อหยับขาเนาะ สุดละ
มันก็จะเป็นฝอยแบบนี้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับในสวนในหย่อมสวนหย่อมสวนหญ้าต่างๆนะครับ ฉีดปุ๋ยบำรุงหรือว่าฉีดน้ำยาพ่นแอลกอฮอล์ยาฆ่าเชื้อก็สามารถนะ ใช้ได้นะครับผมเป็นฝอยนะครับแต่ไม่ค่อยละเอียดมากแต่ก็ถือว่า ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองอัดแรงดันเข้าไปอีก
อัด
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ก็ไปแบบเยอะๆเลยนะ อยากปั๊มด้วย อุ้ย
โอ้โห
ยิ่งแรงดันเยอะนะครับยิ่งแรงนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย เล่นสงกรานต์ได้เลยครับ
ถือว่า แรงดันเยอะไปไกลมากนะครับผมลองดูแบบฝอยแบบฝอยแบบฝอยนะครับผมอันนี้ก็ปรับเป็นฝอยละเอียดนะครับผม
ฝอยไหม ฝอยละเอียดเยอะเลย เวลาใช้แรงดันมากฝอยมันละเอียดแบบละเอียดมากมาก
เอามาเดี๋ยวเราก็ฉีดพ่น อันนี้เอามาฉีดพ่นยา
พ่นยา ป๊าป๊า
หญ้านะครับผม ใช้เสร็จนะครับแล้วก็เอามากด
ใช้เสร็จนะครับเราก็เอามากดแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้ง่ายๆเลยนะครับ